ท่องเที่ยวแบบ unseen ในตำบลคลองเฉลิม ตำบลคลองเฉลิม อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง ถือเป็นตำบลที่มีขนาดใหญ่ มีด้วยกันทั้งหมด 14 หมู่บ้านค่ะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร หากใครที่คิดจะไปท่องเที่ยวแล้วแล้วก็รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการคลายร้อน ก็แนะนำให้ไปแช่น้ำที่น้ำตกไพรวันค่ะ ซึ่งถือเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ ตั้งอยู่ที่หน่วยพิทักษ์ป่าบ้านพูด สามารถเที่ยวชมด้วยการเดินเล่นถ่ายภาพสวยๆ หรือเดินขึ้นไปบนน้ำตก อีกทั้งยังมีบริการร้านอาหารและที่จอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ และอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือน้ำตกมโนรา ที่ตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัด น้ำตกมโนรา มีกระแสน้ำที่ไหลแรงสู่ลำธาร ได้ยินเสียงน้ำกระทบโขดหินอย่างชัดเจน บริเวณใกล้เคียงมีที่พักเปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยว เป็นจุดท่องเที่ยวที่สามารถมาเล่นน้ำคลายร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ และอีกสถานที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้สัมผัส นั่นก็คือภูมะเดื่อ เป็นสถานที่ที่สวยงาม มีภูเขาทำให้เห็นถึงทิวทัศน์ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่ง อีกทั้งยังได้สัมผัสบรรยากาศความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ เพื่อที่จะได้ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวภายนอกได้เข้ามาเที่ยวที่นี่อีกด้วยค่ะ และปิดท้ายกันที่ตลาดนัดตอนเย็น เป็นสถานที่ที่รวมตัวกันของคนในหมู่บ้าน และยังได้สัมผัสถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ อาชีพของคนในพื้นที่ อีกทั้งยังมีอาหารอร่อยราคาถูก เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้คนในชุมชน ให้ได้เข้ามาเที่ยวในตลาดแห่งนี้ค่ะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งกับแหล่งท่องเที่ยวในตำบลคลองเฉลิม อยากให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสด้วยตนเอง รับรองว่าหรอยอย่างแรง เอ๊ะ น้องสาวคนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะ อ๋อ ร้องเพลงฉ่อยอยู่แน่เลย งั้นเราตามไปฟังกันค่ะ
ตันยงตันยงกำปงลาบัง จูปันตนเบลจูปันตนเบลวันใจวันใจไปแล้วเด้จุ่มนกโกเกบินจากรัง ตัวเมียบินก่อนอยู่หลายเปกอ่อน มันร้อนตามหลัง จุ่มนกโกเกบินจากรัง ไปในละบังไปตังกู น้อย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 
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นหรือยังคะว่าตำบลคลองเฉลิมของเราไม่ได้เด่นแค่การท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีเสน่ห์ของผู้คนทำให้เราหลงรัก รู้แล้วใช่ไหมคะว่า checkin ที่ตำบลคลองเฉลิมนั้นดีอย่างไร อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยว แวะมาสัมผัสกับตำบลเล็กๆของเรา แต่แสนจะอบอุ่น นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งกับแหล่งท่องเที่ยวในตำบลคลองเฉลิม อยากให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสด้วยตนเอง รับรองว่าหรอยอย่างแรง